สวัสดีค่ะ วันนี้เพลินจะพาทุกคนมาเพาะเมล็ดบวบหอมนะคะ ก่อนที่เราจะไปปลูกนะคะ เพลินจะพาทุกคนมาเพาะเมล็ดก่อนเลยนะคะ นี่ก็คือซองเมล็ดพันธุ์บวบหอมนะคะ ที่เพลินจะนำมาเพาะในวันนี้นะคะ วิธีการเพาะเมล็ดของเพลินนะคะ ก็จะเพาะเมล็ดใส่กระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็บ่มไว้ในกล่องพลาสติกนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เมล็ดพันธุ์เขางอกเร็วนะคะ พอเมล็ดพันธุ์เขางอกแล้วนะคะ เราก็นำเมล็ดพันธุ์เนี่ยไปปลูกในแปลงที่เราเตรียมไว้หรือว่าในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ แล้วก็จะได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ค่ะ เราก็มาเพาะเมล็ดกันเลยค่ะ ซองนี้นะคะ ราคาสิบห้าบาทนะคะ เขาบอกว่ามีสิบห้าเมล็ดนะคะ เนี่ยเมล็ดพันธุ์เขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์บวบหอม เนี่ยวิธีการเพาะเมล็ดนะคะ การที่เราจะเพาะเมล็ด เนี่ยเราก็ต้องมีอุปกรณ์นะคะ วัสดุอุปกรณ์ในการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะมีกระดาษทิชชู่นะคะ พับสี่ชั้นนะคะ แล้วก็กล่องพลาสติกที่มีฝาปิดได้นะคะ แล้วก็ฟอกกี้ที่จะใช้สำหรับการฉีดน้ำนะคะ แล้วก็นำกระดาษทิชชู่มาวางใส่กล่องพลาสติกแบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ ค่ะ ในการเพาะเมล็ดนะคะ เราก็จะนำเมล็ดพันธุ์มานะคะ แล้วก็ตัดก้นออกนิดนึงเพื่อกระตุ้นให้เขาได้งอกเร็วนะคะ ถ้าไม่ตัดก็งอกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลานานกว่านิดนึงค่ะ เนี่ยตัดออกนิดนึงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วาง เดี๋ยวเพื่อนจะตัดให้หมดเลยนะคะ บวบพันธุ์ นี้นะคะ อร่อยมากนะคะ จะมีรสชาติที่ หวานแล้วก็กลิ่น หอมด้วยนะคะ กลิ่นเนี่ยเอกลักษณ์มากนะคะ หอมมาก ผัดก็อร่อย ตัดก้นนิดนึง อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเพลินจะใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำให้ชุ่มนะคะ แล้วก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำ แบบนี้เลยนะคะ ให้ชุ่มเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเมล็ดให้กระจาย ทั่วก้น กล่องเลยนะคะ ให้ได้รับความชื้นทั่วถึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ปิดฝากล่องพลาสติกนะคะ ถ้าปิดไม่อยู่เราก็หา ยางมารัด ให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็นำไปไว้ ในที่ร่มนะคะ ไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ เดี๋ยว เพลินจะมาอัปเดตอีกทีนะคะ ตอนงอกนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็งอกดีทุกเมล็ดเลยนะคะ งอกทุกเมล็ดเลยค่ะ ก็พร้อมที่จะลงแปลงปลูกได้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานเลยนะคะ ใช้เวลาสองวันสองคืนสำหรับการเพาะเมล็ดบวบหอมนะคะ สำหรับใครที่เคยปลูกนะคะ เคยปลูกบวบหอมนะคะ ถ้าปลูกลงแปลงเลย ไม่ได้เพาะเมล็ดก่อนนะคะ ก็จะรู้ว่า กว่าที่เขาจะงอกเนี่ยใช้เวลานานมากเพราะว่าเขามีเปลือกที่แข็งนะคะเขาใช้เวลางอกช้าประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ กว่าเขาจะงอกนะคะถ้าใช้วิธีการเพาะเมล็ดแบบนี้ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะแล้วก็สามารถที่จะเลือกเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงที่สุดนะคะลงแปลงปลูกนะคะ เราก็จะได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงโตเร็วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพลินก็นำเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนนะคะ ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้เพลินทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ